อย่างแกมันต้องโดนแบบนี้แหละ
เออไม่มีอะไร พวกเธอไปทำงานได้ละ ไป
ค่ะ ฉันสมควรโดนแล้วค่ะ ฉันยินดีรับโทษทุกอย่าง
แกท้าฉันเหรอ แกท้าเหรอ ฮะ
อุตสา
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วจริงๆว่าฉันทำผิดมาโดยตลอด
เรื่องรีสอร์ทที่ถูกไฟไหม้ฝีมือเธอด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นั่นไง
ผ้าปักลายเสือ เธอขโมยไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องชั่วๆเหมาหมดทุกเรื่อง อย่างเงี้ยมันต้องตบให้
เฮ้ยอุสา
ฮะ
อุสาพอ
แกจะมาห้ามฉันทำไมคิม เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะ ฝีมือมันทั้งนั้นอะ
ไพลิน ฉันมีเรื่องจะถามเธออีกเรื่องหนึ่ง เธอ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อฉันไหม
คิม BugabooInter